เนาะ
ครับผม
จ้าจ้า
เอาของยายฝันแม่นกันแล้วกัน เพราะว่าไอ้ไอ้เนี่ยเขาไม่ได้ไปเอามา
ครับ
เพราะว่าฝนมันตกแล้วอย่างมันก็เชงไม่ค่อยเข้าแล้วแหละ
อืม
เออเชงไม่ค่อยเข้าแล้ว
ครับ ไม่เป็นไรแต่แต่เลขวิ่งเข้าอยู่นะครับแม่
ไอ้มันเข้าอยู่ไอ้เลขวิ่งเขาน่ะแต่ว่าทีนี้มัน
จับคู่ไม่เข้า
หรือหรือหรือจะให้เขาไปเอามาดู
เอาเอาเอา
หรือเราจะยังไม่ลง
เอานี้ก่อนเราเอาอีก
เอาของแม่แม่ฝันแม่นก่อนก็ได้ครับแม่
แล้วอีกสองสามวันเราอีกที่หาอีก
จะจะเอางั้นก็ได้
ครับผม
อ่าแต่ว่าเขาไม่มีบนมีไอ้เขาไม่มีวิ่งนะ
ครับไม่เป็นไรครับผมจับคู่มาเลย
เพราะเลข เพราะเลขเลขฝันเขา
จ้ะ
เขาเขาเรียกว่าแม่อะไรนะ ลืมไป
แม่ฝันแม่น
แม่ฝันแม่นนะ
ฮะ
เอาแม่ฝันแม่น
จ้าเอาเอาแม่ฝันแม่นกันละ
อื
<laughs>
กัน
ม
ครับผม
อ่าอ่า แม่ฝันแม่น
ครับผม
เอาเอาอย่างนี้เด้อแล้วมันจะมีตัวเลขแต่จะเล่าความฝันก่อน
ครับผม
เนาะ
ครับ
เล่าความฝันก่อน แม่ฝันแม่นแกฝันว่า ไอ้ แกไปได้ปลามาจากไหนไม่รู้เยอะแยะเลย
โอ้ครับผม
แกก็มานั่งทำทำจนเหนื่อย ทำจนเหนื่อยทีนี้มานั่งครัวนั่งอะไรนั่นน่ะ
ครับผม
เออแกมาทำจนเหนื่อยเพราะว่าทีนี้แกก็เลยเหนื่อย แกมานั่งพักก็มีเด็กมาว่าโอ้เหม็นข้าวแท้เหม็นข้าวปลาว่างั้น
ครับผม
แกบอกว่า มันก็ข้าวตัวกูยังทำบ่เสร็จว่างั้น
ครับ
เหนื่อยว่าน่ะมันหลายโพดว่างั้น
ครับ
อ่าแล้วทีนี้แกก็เลยเดินไปบ้านเพื่อนแก แกบอกว่าป๊าด คือเขาไอ้เป็ดที่ไหนมาไข่เต็มเลยว่างั้น
ครับผมเป็ดไข่
เป็ดน่ะเออเป็ดมาไข่ทิ้งไว้นำดินนำอะไรเต็มเลย จนเน่าเมิดว่างั้น
ครับผม
ทีนี้แกก็ไปได้ไข่มาลูกหนึ่งลูกบักใหญ่เลยแกบอก
ครับ
แต่ว่า มันมีตัวเป็ดอยู่ในไข่นำว่างั้น
โอ้ครับผม
ตัวไข่บักใหญ่จริงๆเลยไข่แกจะได้อุ้มมาน่ะ แต่มีตัวเป็ดอยู่ในไข่มองเห็นว่างั้น
ครับ
ทีนี้แกก็เลยเอาไปโอ๊ยวางดีกว่ามันหนักแกก็เลยวางลงดิน แกก็เลยตีให้ว่าไอ้ แปดศูนย์ล่าง
ครับแปดศูนย์ล่างเนาะ
เออเลขล่างน่ะแปดศูนย์แปดศูนย์ล่าง แปดศูนย์ล่างแล้วก็ไอ้ แกแล้วแกก็ฝันไอ้วันนั้นอีกทีนี้แกก็ตีเป็นเลขมาแล้วล่ะทีนี้เอา เอาแบบว่าไม่ต้องเล่าฝันแต่ว่ามันนานเนาะ
ครับผม <laughs>
เอาแค่นี้
อันนี้แปดศูนย์ล่างเนาะแม่ตีเป็นไข่ไข่ก็ศูนย์
จ้าจ้า
อ่าเป็ดก็แปดนะแม่เป็นแปดศูนย์ศูนย์แปดเนาะ
จ้า จ้าแต่ว่าแกบอกว่าโดยมากถ้าแกฝันมันไม่กลับหรอก มันจะเป็นแปดศูนย์แกว่าอย่างนี้แต่ว่าเราจับไว้ก็ดี
ครับโอ้
เพราะว่ามันมีแค่สองตัวนั่น
ครับผม
อ่าแล้วทีนี้ เลขบนสามตัวก็หางเดียว
ครับผม
สอง สองเก้าห้า
ครับสองเก้าห้า
อ่า เก้า สองตัวนะทีนี้เก้าหก
ครับ เก้าหกแม่
เก้าห้า
ครับ เก้าห้า
เก้าสาม
เก้าสามครับผม
เออเลขล่างนั่นแกบอกว่า เจ็ดศูนย์สักตัวก็ดี
ครับเจ็ดศูนย์นะแม่เนาะ
จ้าเจ็ดศูนย์
ครับ
อ่าเลขนี้แค่นี้แหละ
เพราะว่า ตีกับปลาปลาก็ปลาตาย อ่า
นี่แหละปลาก็ตายเพราะว่าทำปลามันก็เป็นแปดศูนย์อยู่แล้ว
ก็เป็น ครับ ครับแปดศูนย์เจ็ดศูนย์นะแม่เนาะ
เออ จ้ะแล้วไข่นะ ไข่แกว่าเห็นเต็มอยู่บ้านเพื่อนแกอยู่ใต้ อยู่ใต้ล่างมันเป็น ทั้งมีน้ำมีหยังด้วยนะนะแกว่าไง
ครับผม
ไข่มันแกบอกว่า ไข่เป็ดมันก็แปดศูนย์ใช่ไหม
ครับผม
แล้วทีนี้แกก็อุ้มมาลูกนึงลูกแบบใหญ่เลยแต่ว่ามีตัวเป็ดอยู่ในไข่ว่างั้น
ครับผม
แกก็เลยเอามาวางลงแกว่ามันหนักวางลงข้างล่างก็คงจะเป็นล่างอะมั้ง
ครับ คงจะเป็นล่างนะแม่
แปดศูนย์
ครับ
จ้าจ้า นี่แหละแล้วเดี๋ยวถ้าอยากได้เลขปลดนี่เดี๋ยวแม่จะเอาเอามาให้
ครับผม
อ่าอ่า
ขอบพระคุณคุณแม่ล่วงหน้าด้วยนะครับ
จ้าจ้าจ้า
ครับ ขอบคุณมากอีกครั้งครับผม
ที่ไม่ได้ให้ไปนะไม่ใช่อะไรเขายังไม่เอามาเพราะว่า
เหรอ
น้ำมันท่วมแล้วก็มันไม่ค่อยอยากไม่ค่อยถูกเท่าไหร่เขาก็เลยก็โอ๊ะ
<laughs>
ก็เลยไม่อยากไปเอาว่าไง
ครับผมน้ำลดหรือยังแม่
ลดแล้วแต่ว่ามันก็ฝนก็ตกอยู่เรื่อยๆแต่ทีนี้เขาก็เลยบอกว่ามันก็ไม่ค่อยเข้าดีเลยแต่ขยันไปหรอก
ครับผม <laughs> ครับไม่เป็นไรครับผม
แม่ก็เออจะแล้วแต่เถอะว่างั้นเนาะ
ครับ
ถ้ามันไม่ถูกไปให้ เอฟ ซี ไม่ถูกมันก็โอ้สวัสดี
ครับเนาะ
จ้ะ
อ่า อ่า ถ้างั้น
ถ้ามันนั่นเป็นตาก็เดี๋ยวจะลองให้เขาไปหาดู
ครับผม
จ้ะจ้ะ
ครับ อย่าว่ารบกวนคุณแม่เนาะ
โอ้ไม่เป็นไร
ครับ ขอบพระคุณคุณแม่อีกครั้งครับผม
จ้ะจ้ะจ้ะ
ครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้าโชคดีลูก
ครับผม
จ้ะ
เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผม กะ ที่เรียกว่าจะติดต่อเลขรถนี่ฮะพอดีน้ำท่วมก็บ่ได้ไปเนาะพี่น้องชมเนาะก็บ่ได้ไปเอา ปัดนี้ก็ได้เอาของ แม่ฝันแม่นกันไปเลยพี่น้องชมแม่ฝันแม่นนี้ก็ ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะพี่น้องชมเนาะบ่ธรรมดา เลขของคุณแม่ฝันแม่นนี้ก็เข้า อ่า ติดติดกันแล้วก็หลุดก็บาง คือหลุดแค่งวดเดียวก็มาเหมือนเดิมนะผู้ชมเนาะแอดก็พูดความจริงว่า มันก็มีหลุดอยู่แต่ไม่หลุดไม่เกินงวดหนึ่งก็เข้ามาเหมือนเดิมนะผู้ชมเนาะ อ่าแต่ทีนี้ งวดนี้งวดประจำวันที่สิบหกนี้แม่ฝันแม่น ให้ล่างมานะครับผมฝันอ่ะเกี่ยวกับฝันความฝันในคลิป เอฟ ซี ไปตีพิจารณาช่วยกันก็ได้ อ่า ให้มาแปดศูนย์ศูนย์แปดนะครับผมกลับตัวด้วยอ่าถ้าลองตัวรองก็คือเจ็ดศูนย์นะครับผมนี่คือล่างเด้อพี่น้อง อ่าส่วนบน ส่วนบนคุณแม่ตีให้มาสองเก้าห้า สองเก้าห้าเด้อพี่น้องเลขสามตัวถ้าเลขสองตัวก็เก้าหกเก้าห้าเก้าสามอ่าตัดเล่นหกประตูก็ได้พี่น้องสองเก้า อ่าสองเก้าเก้าสองห้าอ่าห้าเก้าเก้าห้านะครับผมตัดเล่นหกประตูก็ได้นะครับผม นี่ครับคือ อ่าเลขแม่ฝันแม่นกันนะครับผมเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งพี่น้องผู้ชม อันนี้ แอดงวดที่แล้วแอดไม่ได้ออกนะครับพี่น้องแอดไม่ได้ออกกะขอโทษขออภัยหลายเพราะว่า อ่ามันก็ ยากหลายอย่างนะพี่น้องชมเนาะ เดินสาย บางทีก็ไปไม่ไม่กวยกันคือไปบ่ครบกันนะพี่น้องชมบอกกันง่ายๆเนาะบอกกันง่ายๆคือไปบ่ทั่ว นะครับผมเพราะว่า เดี๋ยวนี้ค่าน้ำมันมันยังก็แพงค่ะเติมน้ำมันแต่ละเที่ยก็ต้องประหยัดน้ำมันนิดนึงนะครับพี่น้องชมกะไปกับบ่ทั่วถึงถึงมันระยะทางกะห่างกัน เป็นสี่สิบห้าสิบหรือร้อยกิโลจังซี่เนาะพี่น้องชมก็คงเข้าใจกันนะเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะงวดนี้ก็ที่โทรเอา อ่ะนะครับผมแม่ฝันแม่นกันเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับผม อ่าถ้าโดนใจหรือถูกใจใน เอฟ ซี ท่านใดที่ชอบแปดศูนย์ศูนย์แปดหรือเจ็ดศูนย์นี้ ก็เอาไปซื้อสลาก กินแบ่งรัฐบาลกันนะครับผม อ่าถ้าเลขสามตัวถ้าชอบก็เอาไปจัดกันนะพี่น้องอ่าซึ่ง อ่าแม่ฝันแม่นให้มาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผม อ่าตัวเลขเป็นเพียงแนวทางให้วิเคราะห์พิจารณาดีและ ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ไม่ไม่ ไม่สนับสนุนนะครับผมไม่สนับสนุนให้การพนันนะครับผมเพียงแต่ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม ถ้าชอบ ก็ว่ากันไปตามที่ชอบกันนะครับ ขอให้ เอฟ ซี เอาไปพิจารณาวิเคราะห์กันนะครับผม ซึ่งทางช่องได้เป็นสะพานบุญให้นะครับเป็นสะพานบุญให้เป็นสื่อให้ แนวทางกันนะพี่น้องเนาะ แนวทางกันนะครับผมของแต่ละช่องแต่ละที่แต่ละสำนักกันนะครับผมสำนักนี้ก็แม่ ฝันแม่นให้มาอาจจะมาตรงในใจของ เอฟ ซี ก็เอาไปจัดกันนะครับผม อาจจะมาทั้งล่างทั้งบนก็ได้งวดนี้ไม่แน่นะครับผมคนหมุนอยู่บางกอก คนบอกก็แม่ฝันแม่นกันนะครับพี่น้องเอาเอาไปวิเคราะห์กันนะครับผมขอให้เจอ อ่า เอฟ ซี จงโชคดีกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องกดฟรีนะครับผมกดมาเลยกดฟรีไม่เสียตังค์นะครับผมแล้วก็แชร์ออกไปให้ด้วยนะครับขอบคุณล่วงหน้าอีกครั้งนะครับผมขอให้โชคดีกัน วันที่สิบหก ตุลาคม บ๊ายบายกันครับผม
เอาเฮ้ย ก็อาจจะบอกอันนั้น